สวัสดีครับวันนี้เช้าวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราจะเดินทางไปที่จังหวัด พระนครศรีอยุธยาเพื่อไปช่วยน้ำท่วม เราจะร่วมกับบริษัท Workpoint Entertainment ในการที่จะเดินทางครั้งนี้นะครับ เรามีไปกันแค่สองคนนะครับมีพี่เอก แล้วก็คุณขุน ส่วนพี่บัตรไปปฏิบัติภารกิจที่ เอ่อเทอร์มินอล ไปอวยพรแสดงความยินดีกับร้านบูมเมอแรง
เสียงที่ได้ยินอยู่นี้ไม่ใช่เสียงเฮลิคอปเตอร์นะครับ นี่เป็นเสียงยางของรถช้างเพชร
เป็นเสียงยางรถช่างเพชรครับ รถที่ คันหน้าที่ได้ยินเสียงยางนี้หลบแหวกหมดเลย เอ่อรถคันที่เห็นนะครับเป็นรถของพี่โหน่ง พี่โหน่ง
พี่โหน่งมาแววฮะพี่โหน่งมาแวว
นะครับ พี่โหน่งพี่โหน่งจะออกไปเติมน้ำมันนะครับแต่ว่า
พี่โหน่งจะปั่นนะระวังพี่โหน่งจะปั่นนะฮะเดี๋ยวจะเละนะฮะ เดี๋ยวแกจะปั่นออกล้อฟรีนะฮะ ท่าทางจะเละฮะ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
ตอนนี้เราตั้งขบวนกันอยู่ที่หน้า Workpoint Entertainment นะครับ
นี่ใครโทรมาบ้างวะกูงงหมดเลย
มีรถออฟโรดอยู่สิบคัน รถบัสอยู่สองคันรถทหารหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอรถทหารรถ ที เอ็ม ซี ที่นู่นอีกสองคัน นะครับเพื่อไปช่วยชาวบ้านที่อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดี๋ยวเราติดตามชมกันเป็นช่วงๆไปนะครับ
ชมไปหลินหุ้ยไม่ได้ ชมไปหลินหุ้ยบ้างไม่ได้
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วนะครับ ทางด้านขวามือเป็นรถของประชาชนที่นำหนีน้ำขึ้นมาจอดไว้อยู่ริมถนน ส่วนทางด้านซ้ายเป็นโรงงาน ที่ถูกน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้นิคมอุตสาหกรรม ข้างในมีปัญหาอย่างมากนะครับ ในเรื่องของน้ำที่ท่วมขังอย่างสูง ทางด้านหน้าที่เห็นนะครับบนสะพาน จำนวนสองสามสะพานเนี่ยเป็นรถที่ชาวบ้านนำขึ้นมาจอด เพื่อหนีน้ำนะครับ จำนวนกะคร่าวๆนี่น่าจะหลายร้อยคันทีเดียว รวมถึงกระทั่งในศูนย์ราชการจังหวัดอยุธยาเองก็ตามมีผู้พักอาศัยอยู่จำนวนมากพอสมควร มีหน่วยงานราชการทหาร ตำรวจ แพทย์พยาบาลพวกเราต่างมาช่วยกัน อากาศตอนนี้ก็ร้อนมากนะครับ
ฮะ
มาจากเวิร์คพอยต์นะครับเชิญเลยครับ
สมนึกสมนึกเช็ควิทยุครับ
เช็คครับเช็คเช็ค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพอก่อนจะลุยน้ำทางยาวเราพี่เอกจอดแล้วก็ให้ขบวนใส่โฟให้เรียบร้อยก่อนครับ
ทราบครับทราบ
ถนนสายเอเชียฝั่งนู้นวิ่งไม่ได้เลยนะครับรถเล็กไม่สามารถผ่านได้แล้ว เราต้องใช้เส้นทางอื่นในการเข้า อำเภอนครหลวงนะครับ ตอนนี้เรามาถึงสะพานที่กำลังจะข้ามไปนครหลวงนะครับ เราผ่านตลาดกลางการเกษตรมาแล้ว น้ำปริมาณน้ำ ไม่อธิบายครับ
น้ำน้ำแรงมากหัวน้ำ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ตายหาเลย
ถอยถอยพี่ถอยก่อนข้างหลังข้างหลังไปแล้ว ถอยก่อนถอยก่อน พี่ถอย ถอยไม่ได้ ลงเจ็ดลงไปแล้วลงขึ้นรถใหญ่ ไม่ไม่เขาลงเขาลงผิดรูอ่ะพี่เขาเลี้ยวไป
โอ้ตามมา
ระวังปิวนะพี่เปี๊ยก
โอ้ย
ใช่เขาเลี้ยวผิดลาย
เออมันลงลึก
มันลงลึก
ไม่มีไม่มีชูชีพถอดเลยถอดเลยนะเร็วเร็วพี่ไปแล้วถอดเลย
พี่เอาเชือกเอาชูชีพแล้วเอาเชือกมาเส้นหนึ่งจับเชือกมันใหญ่ไหม จับเชือกพี่เชือกเชือกเชือกของพี่อะเชือกที่ทำเปแกะมาก่อนเลยที่ทำเปอะ
เออนี่นี่นี่อันเนี้ย
นี่เลยพี่
รถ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 เลยนะ พี่พี่หลบรถด้วยนะ รถไหนรถไหน
ไปไป แรงก็แรง เออ รถตกไปทั้งคันเลยครับ เอ่อครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกนะครับที่มีเรือวิ่งตัดหน้ารถ พี่เอก เราก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับ
เรียกประกันไม่ถูกเลย